สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นะครับวันนี้รีวิวนะครับตัวREVO นะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้รุ่นรองท็อปนะครับ2004นะครับเกียร์ออโต้นะฮะ ตัวนี้นะครับปลดล็อกจอไปแล้วนะครับไม่มีไฟอะไรกวนนะครับ ก็เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูนิดนึงนะครับ ว่า สามารถใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นคันที่2ของร้านนะครับ โอเคใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองเรื่องแผนที่ให้ดูนะครับเมื่อกี้ผมตั้งไว้ไปบิ๊กซีนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนโหมดนะฮะแป๊บนึงนะมีมือเดียวนะครับ โอเคนะครับตัวนี้เราตั้งไปแล้วนะครับตัวนี้เราไป BXC นะครับ ก็ตรงหน้าเรานี่แหละฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับผมจะเปลี่ยนเลนนะครับผม นี่ฮะ ฟังเพลงไปด้วยนะฮะ นะฮะ
อีก300 เมตร เลี้ยวขวา
ก็ให้เลี้ยวขวานะครับแต่ว่า อีก300เมตรแต่ผมไม่รอถึง300ฮะผมเลี้ยวเลยนะครับเพราะว่าจะเปลี่ยนเส้นทางให้รู้ว่านะครับตอนนี้รถเนี่ยสามารถคำนวณใหม่ได้หรือเปล่านะครับ เครื่องสามารถคำนวณใหม่ได้หรือเปล่านะครับเลี้ยวเข้าซอยสตรีนะฮะถ้าคนนครสวรรค์จะรู้นะฮะ โอเคนะครับเลี้ยวมาแล้วครับ นี่ก็ต้องคำนวณใหม่ให้เรานะฮะ นี่คำนวณเส้นใหม่ให้แล้วนะครับ ออกหลังซอยสตรีนะครับ
อีก300 เมตร เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้ก็จะบอกให้เลี้ยวซ้ายนะครับลัดขอบหนองไปนะครับ เพื่อจะไปยังบิ๊กซีนะฮะถ้าคนนครสวรรค์จะรู้นะฮะว่าเส้นทางนี้ก็สามารถไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเส้นทางอีกทีนะครับผม ให้ดูว่าแผนที่ใช้งานได้ปกตินะครับ เขาจะให้เลี้ยวซ้ายละผมไม่เลี้ยวเดี๋ยวผมเลี้ยวขวาเลยนะครับ
เลี้ยวซ้ายตอนนี้ จากนั้นเลี้ยวซ้าย
100 เมตรนะครับ50 เมตรละ ครับผมไม่เลี้ยวผมเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวามาครับ ก็ต้องคำนวณใหม่ให้นะครับโอเคคำนวณใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ GPS ใช้ได้ปกตินะครับ ก็นะครับเดี๋ยวลองดูไปที่ Audio อีกทีนะฮะ ดูภาพได้ปกตินะครับรุ่นนี้ยังสามารถใส่ทีวีดิจิตอลได้นะครับใส่ Mirrorlink Wi-Fi ได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สายนะครับ ตัวจอสามารถทำฟังก์ชันได้ครบถ้วนนะครับผมสามารถใส่จอหัวหมอนจอเพดานได้นะครับใส่ทีวีดิจิตอลใส่จานดาวเทียมใส่ Mirrorlink ได้นะครับของทางร้านเนี่ยจะทำผ่านการเปิด aux ด้านหลังนะครับ จะงานจะค่อนข้างเรียบร้อยกว่าการ การเชื่อมต่อการแปลงสัญญาณนะครับเป็นการเปิด aux เปิด aux นี่เราใช้ปลั๊ก OEM นะครับผม จะเป็นปลั๊กตัวใหม่นะครับ ตัวเก่าใช้ไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ